สวัสดีครับ วันนี้มีคลิปขนมหวาน รับประทานช่วงอากาศร้อนๆ รับรองชื่นใจ นั่นคือ ลูกตาลลอยแก้ว แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย ลูกตาลครึ่งกิโล นำมาแช่ช่องฟรีซในตู้เย็น เมื่อแข็งนำออกมา แข็งโป๊ก แช่น้ำ ให้ลูกตาลแยกออกจากกัน ปอกด้วยมือ ง่ายมาก ใช้เวลาแป๊บเดียว เสร็จ เริ่มปอกให้หมด จะเห็นว่าไม่มีเนื้อติดเปลือกมาเลย เป็นไงครับเทคนิคนี้ คงช่วยได้มาก ปอกจนหมด เสร็จเรียบร้อย เอาน้ำลูกตาลออกเก็บไว้ หั่นเป็นชิ้น ใส่ผสมลงไปในน้ำลูกตาล ตั้งหม้อ น้ำสองลิตร ใบเตยหอมใช้ไฟกลาง ปิดฝา น้ำตาลทรายสามร้อยกรัม พอน้ำเดือดตักเตยออก ใส่ลูกตาล พอเดือดคอยตักฟองออก ตักออกอีก เสร็จเรียบร้อย ตักใส่ถ้วย ใส่น้ำแข็ง มากน้อยแล้วแต่ชอบ รับประทาน อามหวานชื่นใจ ครับ สุดท้ายท้ายสุด ตามธรรมเนียม รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ ถ้ามีความคิดเห็นหรือติชม อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันเข้ามานะครับ หรือจะแนะนำอยากชมเมนูอะไร ก็คอมเมนต์กันเข้ามา ส่วนคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ